มาเบิึงเรื่องประตูฮะแหละพี่น้องที่เขาว่าว่าสิผ้าอัปเดตประตูเนาะบอสบายดียังไข่แน่ลูกเอ้ยไข่แน่แล้วบอผู้มาโค้งมาข้ามป่าล่ะนี่ละนาดเลยอันนี้ฮะเออน้องเงยงนึงเขาอยู่พี่บพราัดนี้คั้นซ้ำนี่นี่ยันเฮึ่งไปได้น้องแยงจังสีแล้วอันนี้ฮะแล้วกาพัดใส่กระดงฮะและพัดตั้งแต่กีพี่น้องก็น่าจะเคยเห็น สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่ง,งลาวเนาะแล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะพี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าส่องยูทูบบ่าวลาน่อยอีกเซนเกา่าเซนเคยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือที่ทุกคนเห็นเลยพี่น้องวันนี้เขาก็ได้มาหาน้องตุย้ยเนาะหรือว่าลูกำพาทั้งหาข้นอะพี่น้องเอ้ยเนาะสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นรอบๆเพื่อนเพิ่นเนาะหลัลลนนลงจากที่เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่ น้อว่ามีบอลได้อันขาดตกบกของบอว่าซิมาโอมาล่มน้ำนองเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยว่าซิมาบอกเพื่นตามทีเอฟซีไหนน้ำเป็นข้าวมาลายลายเพี่น้องเนาะกันะนบเอฟซีไหนน้ำก็ข้าวมาว่าอันให้น้องเพิ่นอ uh, ่าเฮ็ดความสะอาดในเด้อเน,อเนอ้ออ่าในเฮือนในศานฮันมันจะได้ส่องสะอาดเนาะพี่น้องเขากับว่าซิมาแนะน้ำเพิ่นอะไรพี่น้องแต่ว่าเพิ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นไปเกี่ยวข่าวเนาะกับชิยูแตเตะน้องเงียงเนาะพี่น้องเนาะกับขึ้นน่องสาวของเพิ่นแล้วกันน่องชายของเพิ่นแล้วพี่น้องอยู่แต่น้องเงียงตอนนี้เพิ่นกับเล่นตามภาษาเล็กน้อยแล้วพี่น้องซึ่งเขากับซ้ำขาดช่างได้โบได้ไร้เนาะได้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องแต่ก็เมื่อกี้เนี่ยเขากับซ้ำขาดเิ่นไปแล้วเพิ่นว่าน้องตุยน้องมุยหันเพิ่อนอ่ะไปเกี่ยวข่าวเนาะเกี่ยวข่าวขับจ้างเขาแหละ เขาหนาท่านี้เขาหนาจะหายเป็นนันเป็นเขาเนาะพี่น้องเนาะเขาจะได้หายเป็นเงินเนาะคืขอถ้าเ,เกี่ยวเขาแล้วเขาจะหายเป็นเขาแทนพี่น้องเลยคือโซลาเซลล์นี่พี่น้องเขาอันติดไว้ในเขื่อนเด้อ Under. เนาะซึ่งเข้ากับหัวเขาติดในในีนน่ฮิงไปเนาะกับมีอัซิเมนกันเขามา,าวา่าคือผมมีความหูแน,น,น่ว่าสันความหูอันเรื่องติดโซลาเซลล์ช่างนี่แหละเท่ากาับอ่านบึงคือกันพี่น้องเลยเนาะเผื่อวายานนี่ยังมันสอดยังมันจักจางนี่แหละพี่น้อง เขากระลืมแล้วเนาะตอนนี้น่องเหยงเหมือนกานกำลังนันเดินอยู่เล่นนี่ช่างน่องเหียงอันนี้เล่นนี่ยังอยู่นี่ฮะน้องมวยไปอันเกี่ยวเข่าหันไปกับไครเนี่ยไปกับน้องตุยโอ้ไปแต่เสาเหมือนบอเออไปแต่เสาพี่น้องเอ้ยเนาะ คดูแลทั้งเข้ากับสิได้ไม่อัปเดตเพื่อนของไอ้ต้นเวทีแฮมหอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจังหน่อยกับสิได้ไม่อัปเดตให้พ right ี่น้องบึงเนาะแต่ว่ามาถ่ายเพื่อนน้องตุ้ยให้พี่น้องบึงก่อนเนาะเขาเฮ็ดในช่างงานอยู่เทิงพี่น้องเปลี่ยนแปลงเล็กหน่อยเนาะกับสิขืนไปให้พี่น้องบึงก่อนเนาะแล้วกับสีมาเ้าเรื่องอันประตูเท่หละกับสีวาเรื่องประตูพร้อมเนาะพี่น้องประตูทางเขาเพื่อนเท่หละเนาะก่อนอื่นเท่ากับสิได้ขืนเพื่อนเพิ่นแล้วพี่น้อง น้องเงี้ยงคือเทือนก็เด้อน้องเงี้ยงอันนี้มากมากกว่้เด้อนี่เด้อนี่นะเขาได้นี่มากวาดอองเด้อจะหน่อยเออมันบอสะอาดนะน่านี่น้องขึ้นเทือนก่อน,น,นโอ้ว,วายแล้วที่น้องเปลี่ยนแป้งพี่น,น้องนี่เปลี่ยนแป้งอรีหลายอย่างพี่น,น้อง อันนี้เป็นประตูอันประตูกันม,าาาม้าคาร์เมนเนาะเอ้ยเนาะประตูกันซัดอันขืนมันในหือนนี่แหลเะเห็นหรอเออนี่ยเห็นหรเซ็ตสินพิธีเห็นหอยประตูอันนี้เนาะเออเพิ่นล็อกไว้ประมาณนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่นล็อกไว้ประมาณนี้ โอ้โซลาร์เซลล์เพิ่นกระยันใมากได้พี่น้องนี่แหละพี่น้องสิพาทุกคนมาอัปเดตน้องเงี้ยงอันนี้ฮันเก็บเมียนเด้อถวยนี่เด้อใช้พลอยได้มีบ่พลอยพลอยบ่มีโอ้โง่พลอยสิบัดเฮือนกับบ่มีเนาะมาเก็บเด้อเสื้อพงเสื้อผ้านี่เด้อเงี้ยงเอ้ยเอ้ เนี่พี่น้องสีผ้าพี่น้องมามาเบิึงเรื่องประตูอะไรพี่น้องที่เขาว่าว่าสีผ้าอัปเดตประตูเนาะเออเพิ่นก็ได้ทำการอ่าเฮ็ดทีล็อกให้เป็นที่เห็บหอยเด้อพี่น้องทางทีมงานเขาเนาะทางบับเพื่นอนเพื่อนกับระยูบริสุทธิ์วัน้องก็คือเขาปรึกษาหาเลือกันอยู่ตลอดเวลาสีเห็ดจังไดสีแก่ใครจังไดนเนาะเพื่อนของน้องตุยนี่ก็อยากให้ถืออกถือใจกันอยากให้มันปลอดภัยอยู่สันซะเนาะ จังไดรน้องเพิ่นก็ได้่ยื้อเพื่อนใหม่แล้วก็อยากให้มันเั็นปลอดภัยสําหรับน้องเพิ่นเนาะอืมน,นี่อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยเก่าซิปเก่าจุดเก่าก็เส้นอะไรไปหน่อยเนาะนอกจากว่าเขาสิปีนขึ้นทั้งทึงหุ่นจักและอันว่าอันเขาวันอยากหลักขโมยฮนะน้าเนาะอืมนี่อะไรไปหน่อยห้องอันนี้เพิ่นการทำการหลอกกระจาเนาะซึ่งเทาน่านจะ กะว่าน่าจะเป็นกระเจี๊ยนนี้แหละกระไล่คนกระทมกันเขาไม่ว่าเป็นยังคือบทายอันหยาของน้องตุ้ยแน่ใช่ว่าเพิ่นบาสบายเนาะจำนวนเขาจังสิไปสอบถามเพิ่นเนาะอือแมนลี่พี่น้องเป็นกระเจี๊ยนองห้องนี่แหละเนาะแต่เขาจะบริเขาไปให้พี่น้องเบิ่งข้างหน้าอีกเด้อเนาะเพราะว่าเป็นของส่วนตัวเพิ่นพี่น้องเป็นห้องนอนเนาะภาสีอันหลอกไว้ขี้เก่าอะไรพี่น้องเปิดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ คลิปนี้ก็คือมาอัปเดตเพื่อนข้องน่องตุยเรื่องประตูเนะาะดามาเรื่องประตูนเ,เนี่ยเคี่ยเนาะในคลิปนี้พี่น้องเลยนี่ลอ็องไปเที่ยวหอย่น้องว่าสิมาอันปรึกษามาโอบมาลุ่มน้ำน่องตุยเนาะสิมาเยี่ยมยาม,ยามท้าข่าวน่องตุยแพดพื้นวายูได้พี่น้องพื้นไปเกี่ยวเขาครับจ่างเนาะซึ่งจ่างนี่โอ้พื้นผมมีเขากินเนาะแม่พื้นก็อยู่ลุมพี่น้อง แม่ยาพยื้นยูลุมอันนี้ก็น่าจะเป็นหองนี่แหละพี่น้องอืมเมนแล้วก็เปิดมึงซื้อๆและแล้วก็ล็อกไว้ึ้นเก่าพี่น้องเอออันนี้ทางส่องของบ่าวพรอนเนาะทีมงานของเฮานี่แหละเพิ่นม่านเป็นธุระให้เนาะกหลายคน FC เพิ่นเม่นกันเข้ามาว่าเป็นยังเฮ็ดเฮือนคือบ่เรียบร้อยแน่กระทึกว่าเฮาตามให้พี่น้องบ่ได้อยู่เนาะคือว่าบ่ได้อยู่บ่ได้เซานี่แหละพี่น้อง คือสุงเฮือนกจ็จะประมาณนี้เนาะหากระิลงไปวาวน้ำเมล็ดพืชวาวน้ำมันเมญ่านลอกตุ้อันนี้ประตูเพิ่นกระเห็ดให้พิธีห่อหอ,อยแล้วประตูกันซัดเนาะนี่ล็อกประมาณนี้พี่น้องลงๆก่อนมาเนี่ยจังไรสิให้น้องเงียงเพื่อนันตัดกวาดในคันได้นี่และเก็บพวกนี้แล้วพี่น้องอยากให้มันอันงามหูงามตาเนี่ยจักหน่อยเนานะ ผูบ้บริกาศพี่นะ้องเอ้ยลมนี่แหละลมไก่สีหอดเดือนสิบซองอะไรเนาะโอ้สบายดีเดอ้อเนี่ยเด้อสบายดีเนี่ย,ยน้องตุ้ยฮานันไปเกี่ยวขขาวหับจังเขาไปเกีเก่ยวเอาเขา่าหรือไปเกี่ยวเอา,าเ,อาเองินเนี่ยไปเกี่ยวเอาเข่าจเกี่ยวเอาเข้าบอคนไปใกล้อไนนีได้ยังไอยู่ใบอยู่บาดเก่าคนลุงเอ้อแสดงว่าใกล้ยังได้เนาะมีน้ำอยู่หรอ เ <No. S 2> <No. S 1> ออเ <No. S 1> พื่นอนันมาได้ช้ามือแล้วบ่มาเห็ดอันประตูนี่ฮะเออทางบะพ่อนเด็กพี่น้องมาเนาะโซลาเซล์นี่เพื่อนกระใหญ่ให้บ <No. S 1> อใช่ไหมโซลาเอ้าวข้ามาใหญ่เอออ้าวเพื่อนใหญ่ให้เนาะ <No. S 1> ตอนนี้กระดานซิคือกันเองเลยเพื่อนจะได้อันเมียบอสบายดียังไ <c oughs> ข่แน่ลูกเอ้ยไข่แน่ล่ะบอเมียาบอนอนอยู่ยนี <No. S 1> นอ่ <No. S 1> อ ตอนนี้ยาเพื่อนดีค่อขึ้นแน่นอนเพื่อนมานอนเพื่อนน้องตุ้ยมาสั้นซะน้องตุ้ยหันจักมุงเพม่อนมาไปสี่มุกเนาะโอ้อันนี้กับสี่มงอะพี่นหองแสดงว่าจะหน่อยเพม่อนมานอ่เพื่อนไปเกี่ยวหันมือหนึ่งก็หายไรไปต่อคนหเอมือละเิดต่อค้นไปกับน้องมวย สแสดงออมานีได้อยู่ซองปิดเปิด้าจักมืออะเียตาพูว่าท่านท่นเช่าอไปนนออเขาเป็นบหมีแล้วเนาะนบ่มีวกนกัาะคเกล่ยวเขา,า,เา,ขาแล้วก็ป้เขาเองย่างนี้มันส ด้วยพิ่นกาได้เป็นเกี่ยวเข่าเนาะจ้าได้ก็ขอบใจได้ยนาเด้อโอ้เศาโดยโดยเศาซ่าเจ็บไข่ได้เน่าก็ได้ไอซ่าไอซ่าแล้วก็สิภาพพี่น้องมากฝุ่นกับรังเก่าพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเฮือนคั่อห้องเพิ่นกัว่าแมนพี่น้องเลยเนาะเพิ่นทำเป็นเฮือนคู่วันนี้เป็นเฮือนคูวเนาะโอ้ลงแห้งแห้งเลยเริ่มสีนาวแล้วเด้อทางนี้เด้อเนาะทางพี่น้องเนาวหรือยังยังบ่ฮู้แต่ทางนี้เนาวเลยพี่น้องเนาะ เออเด็กๆจั За, like, mm ็กหน่อยนี fruit, mile, anyway. tense, ่โอ้วย like, no. ังอาบน้ำกับอาเมนเลยี่น้องเขาทั่วทั้งร่มเซ็ตสิ้นี่น้องเขาสีมาเบิ่งทั้งงอ้าวน้องเงียงเฮ็ดอีชักนะป้าทุกพี่น้องเพื่อทำความสะอาดเฮือนเนาะเอื่อยเพื่องปอยู่อืมผู้มาโค้งมาข้ามป้าลนี่ลนาดเลยอันนี้ฮะเออน้องเงียงนึุกข่าวอยู่พี่บอ่ะนี่เออ ตะกี้อันหนึ่งใช่ยลุมบ่ตะกี้หนึ่งยู layers, ่ล mm ุม hmm. บ right? ่อืมตะกี้อันหนึ่งยู่ลุมเนาะแล้วนี่เพิ่นขื่นมันหนึ่งทึ่งแล้วเนาะโอ้ตรงแงียงน้ำนี่มันอันว่าแต่เปิดได้แล้วมันขึ้นมาเลยบ่เออขึ้นมาเลยเนาะสาดอกสบายอลไรบ้านนี่ตะกี้น้องแงียงไปตักอยู่มใช่น้ำแต่ตอนพรท่านในมีอันน้ำตักอยู่งใช้ยวยนี่น้องเนี่ยบ่ ตพี่น้องเนาะโอ้เหห่นกวาดคงมาข้ามกัเก็บให้มันเข่าทีแล้วน้องเงงเด้อเพื่อนมันจัดใสสะอาดสะอาดเนาะทั้งยังนี่เพราะนี่หาดเปิดเด้อ,อพี่น้องเลยจะคั้งเลยช่างเอ้ยเข่าซ่านเผิ่อเลือดสันนีเองพี่น้องน้องเงี้ยงเขาซ่านยังยั่งสันนีบ่อ่อาเข่าซ่านเหินยังสนันนีได้พี่น้อง อันนี <reveal my response> mm? ้ก okay. um, ินจะค้นน่องเงยงนี่นี่ข้าวสารอันนี้น่องเงยงบอดีงี้กินจะค้นกระซานนี่นี่หาค้นกินหาค้นน่องเอ้ยอยู่เทิงเฮือนไงได้อายให้กวาดกวาดแล้วยังไม่ทันกวาดจนไหนขึ้นไปกวาดเดออฟูนมอแหกแต่กระโปะสะสายใหญ่หมื่นเพื่อพี่น้อง คือจังหวะเราเอืออ่อยพื้นบอลอยู่เนาะทางน้องๆเน,นี่กะกซัมซีเล่นกวา,มมนาวาแมนพี่น้องข่าวซ่านพิ่นกระมึดเด้เนาะข่าวเปลือกได้บ่มีบ่าข่าวเปลือกข่าวเปลือกมีบ่บ่บมีมีแต่ข่าวซ่านอย่บอข่าวซ่านันนี้หันตัม้มบอบ่เรียว่าเอาไปซีตั้มอยู่ใช่บอนตั้มอยู่ใส่ออใสเออพูดพี่น้องโขกเอาให้กระสังเกตได้นะ เะพ่อเขาจากงานเห็นข่าวซ่านผืนหมุนมุนพี่น้องซีหมุนหมุนจักหน่อยเนาะนข่าวซ่านมุนได้ซีหมุนหมุนจักหน่อยเะพ่อเนาะกานว่าข่าวพื้นซีจะบูมหมุนได้พี่น้องอันนี้ข่าวพื้นต่ำเนาะแล้วละก,กวาดฮะผู้ไปกวาดทักพูดต่อวันนี้เพื่อนใหญ่เพื่อนพระท่านกวาดเนาะทั้งเอฟซีเพื่อนเมนกันเข้ามาว่าให้น้องเพื่อนนั้น,ห,ห,น,ห,นหักสราความสะอาดเพื่อนในเด้อว่าสานผู้ใหญ่ใจดีอุตสาห์สางเพื่อนให้เนาะน้องเพื่อน,อน,น,นอกดัดเศษกวาดแล้วพี่น้อง นำไปเบิ่งนอ้องเพื่อนนี่พี่น้องกันกทิวาฮะที่เพย์ตั้มเนาะได้จังไอยจังงันลงมาให้เป็นสาธิตให้เบิ่งพี่น้องนี่ก็เป็นเศษอันเขาที่เพย์ตั้มเนาะโอ้มีดอกดาวเหืองพร้อมง้ะพี่น้องปลูกนานอันได้อีกเนาะคงเรื่องเลื่อมเพื่อนหน่อ เออกวาดเอาสิแม่นี่น้องเงียงกระเปบ่เมือน,นั้นมืออันข้าไปเพื่อนไรแก้วไปไบ่บ่ได้ไปไอ่าเป็นยังคือบ,บ่ได้ไปวะเนี่ยฮะ <c oughs> น้องเป็นอ้ายอ้พี่น,น้องเอากวาดกวาดผ่าให้พาพามันแล้วเนาะอืผ่พาให้มันแล้วมันถั่วนี่แหละ เป็นกวาดแล้วแล่ะแกพูนแล้พี่น้องเอ้ยชีปสรุปคลิปให้พี่น้องฟังแล้วประเด็นเท่เามาเฮือ,นนอ,นอ้นเฮ้ยน้องตุ๋ยมันนะมาอัปดงอัปเดตให้พี่น้องให้พ่อแม่เอฟซีเป็นผู้ทวงท่านเนาะเออเอากับประดี๋ยวเชยเลยะพี่น้องเอากันแลนคือกันแล้วทางนี้ก็ได้เนาะอบอได้อัปเดตแล้วแกมาอัปเดตอีกเนาะเผื่อว่ายังงั้นมีพ่อแม่เป็นขางค่าใจนะวาอยากเบิงเ้งขึ้นน้องตุ้ยแน่เนาะบางเถื่อก็อยากเบิ้งเขึอนอ่ะเบ้ยแน,น,น่ บังเถื่อจะบึงอันเพื่อนไอร่อนนะแล้วก็เพื่อนแม่คำตาเน่เนาะพูดแล้วแม่คำตากะเข้าอันบึงบวานิลล่าเพื่นอ,อ,อ,พนนนอ,อนๆ <c oughs> พี่น้องเอ้ยจังไปอัปเดตทางนนั้เนาะบังเถื่อกำอื่นพูด้พี่น้องเอ้ยจังเชดายไทยเพื่อนพี่น้องบึงเพื่อนแม่คำตาเนาะต้นนิกาสี่โมงห้าโมงแล้วเลยพี่น้องบึงจากแดดกันประมาณสี่ห้าโมงแล้วเนาะเผื่อเมื่อหอด้นเมื่อกี้คำสิหมื่นกับประมาณเมื่ออื่นพี่น้องเอ้ยพอผมมาเลยใช่ไหมน้องเงี้ยฮะ จากหองอันนี้เออน้องเงียงนี่ยังอันเว้าภาษาลาวบ่อันนั้นเนาะยังบ่เก่งเนาะยังบ่เข้าใจปานใดบ่เออยังว่าภาษาลาวบ่เข้าใจเด้อน้องเงียงนี่เด้อเออแต่พอมมื้อนี้องของไผพอมนี่องน้องงอ้ยบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็สิเก็บไว้ก่อน ผาดไปแบบซีเด้อน้องเงันน้องเงียงเด้อนี่แหละบ่ผาดไปแบบซีเดออือตากให้มันแห้งให้มันล่มเป่ามันจังผมมีกินอัพเด้อเออซ้อนเนาะพื้องเพื้นอาจจะยังบูจักลายอย่างแล้วแล้วบ่เนี่ยเออแล้วแล้วพน้องกบได้ยังอยู่บ่น้องเงียงกบมันใตยแล้ว อา่าเลยพี่น้องโบเลือจักโตบอเลือ,อบอมันตายเหมดเลยเน,นี่พี่น,อน้องตายหมดเลยนะคือเอพิ่นปัดกวาดเฮือนแล้วกับสบายหูสบายตาได้พี่น้องมานี้เนาะขนาดนี่กวาดลงเลยเด้อขนาดนี่ให้สะอองศ์สะอาดเลยขนาดนี่นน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 แบ่แล้วบอใส่ามาตั้มเบิ้งนะแม่เขา่าอยากให้พี่น้องเบิง้งเข่า ตั veterans, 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 we we ้มเขาให้พี years, ่น้องเบิกนะแม่นี่แหละพี่น้องมาอัปเดตค้งให้พี่น้องเบิงเนาะอันนี้ก็จะเป็นสาสตนาะตั้งแต่สบายเงี้ยนบาลาหน่อยยังหน่อยๆก็ได้ตั้มคือกันได้พี่น้องเห้ยเนาะตั้งแต่น่าจะประมาณปีสองพันสิบสี่เด้อเนาะปีคศสองพันสองพันสิบสี่สิบห้านี่แหละช่วงนั้นบาลาหน่อยน่าจะอายุประมาณสิบ สิบหาปีเนาะพ่อแม่เป็นพาตัม้มพี่น้องลุกตั้งแต่ตีอันที่สี่ครึ่งเกือบที่หามเพื่อมาตัม้มตั้มแล้วก็เอากระดงพัดไดนะ้พี่น้องเอ้มาตั้มให้เบิง้งแม่น,แน้องเงียงตอนนี้น,น้องเงียงเพิ่งแกกำลังเอาเข่ามาตั้มให้พี่น้องเบิง้งเนาะพี่น้องห้อยคือเอามาลายแทนนะโอ้น้นองเงียงตั้มใดเน๊ได้บ่เออพี่น้องนะตั้มให้เบิ้องเนะี้ยให้ได้ โอ้สาเกำงนองเงียงในซ้ำก uh ันเลยได้ไหนะได้โอ้ลมยังแห้งยังหน่อยเด้ไหมหน่อยคันซ้ำนี้นี่ยันเฮึงไปได้นองเงียงยังสีแล้วอันนี้ฮะแมนบ่ไม่ไงจังจังหน่อยแล้วเนาะโอ้โหเพิ่นเพิ่นตั้มแต่เฮึงผุดบ่เนี่ยเพิ่นตั้มก้มือบ่ เอเอติมข้อมือได้พี่น้องเพิ่นจะเต้มเปลี่ยนเบื้องได้พี่น้องเลยก็เอาเบื้องนี้เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นจะเปลี่ยนเป็นเบื้องอันหนึงเนาะก็คือเบื้องซ้ายเต้มก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเบื้องขวาเบื้องขวาเต้มแล้วเปลี่ยนเป็นเบื้องซ้ายเนาะเบื้องซ้ายเมื่อยทั้งซ่องขาเปลี่ยนไปทั้งก้างบาดนี้พี่น้องซองมือถือเลยคือเพิ่นเห็ดนั่นแหละอื เมื่อยบ่น้องเงฮะดอยเมื่อเยอเนาะโหขันเมียนคงซีไก่ไก่นีนะ่คือเพิ่น För สิไปซีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันไกลเนาะทางไปกันยากเติมแล้วก็เพิ่นนั่นยากน้ำรดน้ำลางนี่แหละไข่ในแต่เพิ่นไม่ขกเนาะนี่เช่นอันเริ่มเฮ็ดมีข้าวสารเลยได้พี่น้องเมือ่อย ลองเงียงมืออะไรได้ยิน,นเสียงจุ่มเมื่อะไ่บอมือกมมอกระซู่ๆเด้อตั้มพ่อแดนเอาไว้มาโมาเลงจะโม่งสิแล้วลองเงียงอันนี้ฮะโอ้โหได้แต่ละเถือตั้มก็ให้แต่ละเถือฮะจะค้นตั้มแต่ละเถือ เศษบาทนี่เมื่อ,อลยละขึ้นหินแหละบาทนี้ช่องมือห้าวทื่นชิไปเลยเออ,อเวลาตั้มเขา้ากัตั้งแต่พอต่อแม่เท่าก,กันไก่กาหน้านามนี่พึ่นก็นจะมากินแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเวลาเขามันพ่งออกเนาะรื้ว่าเศษเขาที่มันแตกมันพ่งออกไปนี้ไก่ก็จะมาตอดกินแบบนี้แหละพี่น้องเลยเนาะคือเฮ็ดภาพตะกี้เลยตั้งแต่ข้าวเขายัางหน่อยเลยฮนะน ขันมีมูแถวนี้กับมูเพื่อมาอยู่น้ำมันนี้พี่น้องเวลาเขาตั้มเขานะเด้เริ่มเป็นเม็ดข้าวซานแล้วเดิฮะอีกประมาณชองมือก็แล้วเนาะน้องน้องเงี้งเนาะอืมโด่อยไปหน่อยช่องมือแล้วโด่อ,อดยู่ะะวะม,มันก็อยากมนแน่ฮะแบบนี้ เรื่องเห็ดเขาวซ่านขาวๆเลยพนะี่น้องเห็ดเขาวซ่านนี่นะเมืม่อยเลยยังก็ <c oughs> สิเมือ่อยแหละผู้จุดกอดอันสากพีน่น้องเอ้ยเออต้องเอามือเห็ดมาสีตลอดว่าน้องเงี้ยง เปบาดังเดินเป็นน้องเด้อเพื่นเบาในหัวข้อว่ะเจ้าเอ้เพื่อนอะถือใจเพื่อนเนาะกะว่าหึ่งไม่ได้จังสิได้พัดฮะหึ่งไม่ได้จังสิเอามีบ่กระดงมีบ่ใส่กระดงบ่อพัดน์แต่ละเถิด มิีจิรีนะใส่กระดกอะละเพิ่นบ่มีหงซีมาอันซีไก่เพิ่นก็จะใส่อันนี้แหละ <c oughs> จังได้กับสูสเด้อองแยงเด้อ <c oughs> หายมันแล้วเด้อวันนี้เด้ออื <c oughs> มดีเนาะ เอากระสีประเด็นบึงน้องยังตั้มจนแล้วลเลยพี่น้องเพราะว่าเข้ากะสิไงใดกับไปทางอื่นต่อเนาะเพราะมันขำม,มันเหมือนเลยนี่ไงกระทือว่าเข้ามาอัปเดตเพื่อนของน้องตุ้ยแล้วกะน็น้องๆเพิ่นในมือน,นี่ไงลักๆก็กกคือหนึ่งเรื่องประตูเนาะเออทางทีมงานมาแก่้แลวเด้อพี่น้องเอ้ยทีโบมีอันประตูหลอกอันก้อนหลอกทางนอกหันมีแล้วเด้อเนาะเพราะว่าทางทีมงานเพป็นมาเห็ดหายเป็นทีบห,หอยแล้วเนาะแออแว่าสิมหาหมฮะบึงลินน้ำหนองเพป็นแหละแต่ว่าเพิ่นโอยู่ เพิ่นไปเกี่ยวขขาวรับจ้างพี่น้องรับจ้างกับเพิ่นนั่นรับจ้างเป็นเป็นขขาวเนาะกัปิดหนึ่งต่อคนนั่านั้นอ่าเพิ่นไปซองคนกับเพิ่นจะได้ซองปิดเนาะพี่นเนาะการมาให้พี่น้องเบิ่งกันที่เพิ่นตั้มเขาอยู่นี่แหละว่าแต่ละมือเพิ่นนั่นบ่อได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวขขาวเพิ่นก็จะมาตั้มเขาอะไรไปเนาะเนาะตั้มเขาอันลากาพัดใส่กระดงทั้งหละยพัดตั้งแต่กี่พี่น้องก็น่าจะเคยเห็นเนาะพอๆแม่ๆน่าจะเคยเห็นเนาะ เอาละทุกคนคลิปนี้กับผมมีอยังไรเนาะจังได้กลับฝากทุกคนไปติดตามคลิปนาเนาะทางฮาสิไปจังได้กับฝากทุกคนเป็นกำลังอกกำลังใจนะเด้อพี่น้องเอ้สำหรับคลิปนี้ฮาสิขอลาไปก่อนและสิขอล่า,ว,าว่าสบายดีพี่น้อง